สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เมื่อเรามีกระเป๋า backpack เป็นสัตว์เลี้ยงน่ารัก แถมตามเราไปได้ทุกที่ แล้วจะมีกระเป๋า backpack อะไรกันบ้างถ้างั้นไปลองเล่นกันเลยจ้าแน่ๆพี่เคน วันนี้คุณมีกระเป๋า backpack กันหรือยัง
ยังไม่มีเลยของเต็มตัวไปหมดแล้วเนี่ย
นี่เลยขอนำเสนอกระเป๋า backpack สัตว์เลี้ยงสุดน่ารัก
โอ้โห ขายตรงมาเอง
แต่ว่าก่อนที่เราจะมีกระเป๋า backpack นี้เนี่ย เราจะต้องไปซื้อจากพ่อค้านะคะ ซึ่งก็คือ Toy Store ค่ะ ตัวแรกเนี่ยเขาก็จะเป็นแพนด้าแดงนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถแบบไปหาของแล้วก็มาซื้อขายกับเขาได้ค่ะ ก็จะเอาของเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะซื้อกระเป๋ากับเขานะคะ อย่างเช่นพวกไข่เต่าเนี่ยเราก็สามารถเอามาซื้อกระเป๋า backpack ที่เป็นเต่าได้นะคะ แล้วก็ไข่ไก่เนี่ยก็สามารถเอามาซื้อพวกกระเป๋านกฮูกได้เนาะ แล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคุณฮิปโปเตมัสนะคะ อันนี้เขาก็แบบซื้อขายของเหมือนกันนะเนาะ
วิ่งน่ารักเชียร์พุงโยเลย
แล้วก็กระเป๋า backpack ของเราในวันนี้มันมีชีวิตด้วยนะคะ แล้วมันก็เดินตามเราไปทุกที่ด้วยแหละเฮ้ยแต่ว่ากระเป๋าจิงโจ้ก็น่ารักเลยเนี่ย แล้วก็อันนี้ล่ะนี่ไงคุณช้างน้อยเขาก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันนะโอ้โหอันนี้ก็ต้องเอาปลานะคะ มาแลกกับกระเป๋าปลาวาฬเนาะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเจ้า snail ค่ะ หรือว่าเจ้าหอยทากนะคะ
แลบลิ้นเลย
ตัวนี้ก็สามารถซื้อขายของได้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าจะเป็นตัวใหญ่นะวิดูดิ เราสามารถเอาใบบัวนะคะ มาแลกกับกระเป๋าของหอยทากได้ค่ะ
อุ้ยดูซิมีตั้งหลายรุ่นแน่ผมจะแพ็คกระเป๋าไปเมืองนอกแล้ว
อืมช่วงนี้โควิดอย่าเพิ่งไปดีกว่ามั้ง <laughs> นี่นี่พี่เคน อันนี้เป็นล็อกเกอร์โรงเรียนนะ
อาจี
อันนี้เขาก็ค้าขายเหมือนกัน
ล็อกเกอร์ยังมา
<laughs> รู้สึกว่าเหล็กน่าจะคุ้มมะเนี่ย แต่ว่าของบางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะแพงนะเนี่ย โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบงค์นะคะ อ๋อ น้องเป็ดน้อย <laughs> เป็ดน้อยกับกับเขาก็ขายของเหมือนกัน อ๋อ แต่ว่าต้องเอาเหล็กกับทองอ่ะมาแลกเขาอ่ะ ถึงจะได้กระเป๋าแบบแนวแนวแบบธนาคารนะนะ
มีตั้งหลายรุ่นนะดูสิ
แต่ละตัวเนี่ยก็จะขายของออกแนวไม่เหมือนกันนะคะ ออกแนวหลากหลายแบบกันออกไปเนาะ ตัวแรกที่เราจะมาเจอค่ะ นั่นก็คือรถเข็นกระเป๋าค่ะ
โอ้ยรถเข็นยังมีเลยเหรอ ไว้ทำอะไรอ่ะ
ซึ่งเราก็จะเป็น bellboy กับ bellgirl กันนะ <laughs> อันนี้เราสามารถนั่งได้ค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวกันใช้ผิดประเภทแล้วยาฮ
เอ้ยอันนี้มันูแทนยานพาหนะเลยนะ คล้ายๆกับรถเลยแหละ
เอาไว้เข็นกระเป๋านี่ก็มานั่งเฉย
แล้วก็เก็บของได้ด้วยนะ แล้วก็อันต่อไปค่ะไม่มีเบรกก็ต้องเบรกเอง
โอ้โหแล้วจะเอาเบรกจากไหนเนี่ย
ต่อไปนะคะก็จะเป็นกล่อง backpack ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เก็บของได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งทุกตัวเนี่ยมันจะเดินตามเราได้ด้วยเนาะ ก็เหมือนกับสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ แต่ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบว่าสามารถฝากของหรือว่าให้มันช่วยเก็บของในตัวให้มันได้ค่ะ
เฮ้ยอ้อมเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนแอบอยู่ข้างในกล่องนะดูดิมีขาด้วย
เฮ้ยมีขาไก่ออกมาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนใครแอบอยู่ข้างในกล่องเฮ้ยมีกล้องส่องทางไกลด้วย
เฮ้ยมีกล้องด้วยอ่ะ หรือว่ามันมาแอบส่องเราอ่ะ
หลอนแล้วนะเนี่ย
คือมันเป็นสัตว์เลี้ยงของเราอะเนาะ แล้วก็แบบให้มันช่วยเก็บของได้นะ เออ เฮ้ย เดินแล้วเดินแล้ว มันมีช่องเก็บของหลายช่องเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยเขาต้องแอบเป็น spy แน่เลยนะเนี่ย
ถ้าเราไม่อยากให้มันเดินตามเนี่ยเราต้องผูกเชือกเอาไว้นะคะ แล้วก็อันนี้ล่ะ เอ้ย กระเป๋าเก็บของเหรอ
อุ้ยกระเป๋าเจมบอล
เฮ้ย มันต้องมีแบบเครื่องมืออะไรสักอย่างหรือเปล่าอ่ะ
ไหนลองดูดินี่มานี่มานี่เอ้ยบินได้ด้วย
อ๋อมาใส่แบงค์เงินเอาไว้
โอ้โหแย่แล้วอ้าวเงินร่วงว่ะ
เฮ้ย มันตามเขา มันตามเขา
โอ้ยหมดตัวพอดี
เอาเงินร่วงโปรยไปนะเนี่ย โอ้โห ฉันรวยอะไรประมาณเนี้ย โอ้ย ดูดิ ตอนมันบินมันลอยอ่ะ มันโปรยเงินด้วยอ่ะ
ตายแล้วเจ๊งแล้ว
แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นโดรน backpack ค่ะ ซึ่งเจ้าโดรน backpack นี้ก็หน้าตาเหมือนโดรนปกติเลยนะ แต่ว่ามันบินได้ค่ะ มันก็จะบินตามเราแล้วก็เก็บของได้เหมือนกันนะคะ
โอ้ยดูที่โดนสิมีกล่องไปรษณีย์ข้างล่างด้วยไปเก็บของแน่ๆเลยอ่ะ
เอ้ยนี่มันบินตามเขาเห็นเปล่า
เฮ้ยไปแล้วมีกล้องด้วยโอ้โหรุ่นนี้ดีจุง
เหมาะสำหรับพกพาได้นะ นี่น่ารักปะล่ะแต่ว่าต้องแบบว่าผูกเชือกเอาไว้นะคะ ไม่งั้นน้องเดินตามทุกตัวเลยเนาะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นหมวก backpack นะคะ ซึ่งเจ้าหมวก backpack เนี่ยมันก็จะคล้ายๆหมวกมายากลเนาะ แต่ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ในหมวกหรือเปล่านะเดี๋ยวลองให้มันเดินตามดิ
อุ้ย หมวกมิติที่สี่ปะเนี่ยแอบซ่อนของไว้ข้างในเหรอ
มีอะไรปะมีอะไรข้างในไหม
ไหนมีคุณกระต่ายไหมโอ้ยหมวกบินได้ <laughs> หมุนติ้วเลย
ไหนไหนไหนไม่เห็นออกมาเลย อ๋อ หมวกมันแค่ลอยได้เฉยๆแต่ว่าไม่มีอะไรอยู่ในหมวกนะ
นี่มัน ยู เอฟ โอ นะ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวเราล่ามไว้ก่อนเนาะ ผูกเชือกไว้ก่อนพี่เคนเดี๋ยวมันตามเขา แล้วก็ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นกระเป๋า backpack นกฮูกนะคะ ซึ่งอันเนี้ยน่ารักมากๆเลยอ่ะ น้องน่าจะบินตามเราได้นะเอ้ยแล้วก็เก็บของในตัวน้องได้ด้วย
อุ้ยน่ารักเชียวน้องเดินได้ด้วย
เอ้ย น้องนั่งรอ น้องนั่งรอเฮ้ยน้องบินตาม
เฮ้ยเดี๋ยวกัน เฮ้ยน้องคงบินได้
น้องฮูกบินตามด้วย
ไปแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่ากล่องเก็บของเคลื่อนที่เนาะ
อย่างนี้ถ้าเราของใส่ไปแล้วบินหายไปทำไงเนี่ย
เฮ้ยมันน่ารักมากเลยดิ เฮ้ยมัน warp ตามเราไปทุกที่ไม่ต้องกลัวหายเลย
ว้าวสุดยอด
นี่นี่พี่เคนเดี๋ยวดูอีกทีดิ บินตามเป็นไง
มาเลยมาเลยมาทางนี้เลยโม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 
แต่ว่าน้องจะบินช้านิดนึงเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น hot dog backpack ค่ะ ซึ่งเจ้า hot dog backpack เนี่ยหน้าตามันมันคือตัวนิ่มเหรอ
เฮ้ยดูสิกลิ้งได้ด้วย
เฮ้ยมันกลิ้งตามเรา
นี่มันตัวนิ่งชัดๆเลยนี่นะ
แล้วก็ฝากมันเก็บของได้นะคะ
โอ้ระบบนี้ดีจุง
เฮ้ยเดี๋ยวน้องจะกลิ้งตามดูอีกทีนะ
มาเลยมาเลยเจ้าตัวนิ่มตัวไหนมาดูนี่มาดูนี่
เฮ้ยมันกลิ้งตามจริงๆด้วยดูดิ
โอ้โหสปินกิ้งเลย
โอเคเดี๋ยวเราผูกน้องไว้แล้วเนาะ แล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นถังขยะค่ะ เฮ้ยถังขยะก็เป็น backpack ได้เหรอเนี่ย
อาจีเฮ้ย
เก็บของได้นะ
เดี๋ยวเอาไปเก็บของในถังขยะนี่ของก็เน่าหมดดิ
แล้วที่สำคัญเนี่ยน้องเดินตามด้วยนะ นี่เป็นไงน้องเดินตามแล้วเห็นเปล่า
อุ้ยเขาไม่ได้ไถธรรมดาด้วยนะเวลาเขาไถเขาเอียงด้วยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนมีคนลากมันเลยอะ
อุ้ยเจ๋งเวอร์
แต่จริงๆแล้วมันเดินเองนะ มันเดินตามเราเองนะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับตู้เซฟปะ ตู้เซฟ backpack หรือเปล่าอ่ะ โอ้โห มันมีขาด้วยเหรอ
โอ้ยนี่มันหุ่นยนต์นี่นะมีลูกตาด้วยอ่ะ
เอ้ยเหมือนหุ่นยนต์ตู้เซฟเลยอ่ะดูดิมันเดินตามปะอ๋อมันเดินตาม
เดินได้ป่ะเดินได้ป่ะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วค่อยๆก้าวค่อยๆก้าว
แต่บางตัวก็ช่วยเราสู้ได้นะ
อุ้ยเจ๋งจุง
แต่ว่าตอนนี้สู้ไม่ได้เนาะเก็บของได้อย่างเดียวนะคะต่อไปก็จะเป็น cart backpack ค่ะอันนี้จะเป็นรถเข็นเนาะดูดิเอ้ยเป็นรถลากอ่ะ
อ๋อนี่นั่งได้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ใช้ผิดประเภทอีกแล้วไปเร็ว
ขี่ได้เนาะ
ยาฮูไปแล้ว
ขี่ได้แล้วก็เก็บของได้
อุ้ยยังมันอุ้ยครึ่งแรงครึ่งแรง
ก็แทนรถไปเลยไง
แล้วเบรกอยู่ตรงไหนอ้าวไม่เห็นมีให้เหยียบเลย
ไม่มีมีแต่เบรกแตกไม่มีเบรก
<laughs> ว้า <laughs> ตายแล้ว
มีไว้พุ่งชนอย่างเดียว
ช่วยด้วยด้วยครับใครไม่หยุดผมที
ต้องหยุดเองพี่เคนเราต้องแบบใช้เท้าเบรกเองนะอันต่อไปดีกว่าค่ะอันต่อไปนะคะคือ barrel backpack ค่ะก็จะเป็นถังไม้นะคะซึ่งเราก็เก็บของได้เหมือนเดิมเลยเนาะเก็บของลงในถังไม้ได้ค่ะแต่ว่าเป็นถังไม้เคลื่อนที่นะคะ
อาจี แล้วมันจะเดินไงถังไม้อ่ะเอาเฮ้ย
นี่ไงมันจะกลิ้งตามเรา
<laughs> มันผลักตัวเองล้มได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันกลิ้งตามดูไกลๆนึกว่า ที เอ็น ที เนี่ย
น่าดิ
ไม่ใช่มันคือถังไม้ถังไม้เก็บของ
โอ้ยกิ้งมาแล้วกิ้งมาแล้วมันจะทับพี่เคนตายไหมเนี่ย
ขึ้นอยู่กับว่าใครจะชอบลายไหนสไตล์ไหนนะแต่ว่าทุกอันเนี่ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักของเราทั้งนั้นแหละอันนี้ก็จะเป็นกล่องของขวัญนะคะนี่เหมาะสำหรับในวันคริสต์มาสนะหรือว่าวันเกิดก็ได้นะนี่ไงพี่เคนเนี่ยเก็บของในกล่องไว้ได้กล่องวันเกิดไง <laughs> แล้วก็เดี๋ยวมันเดินตามหุ้ย
โอ้ยมันไม่ได้เดิน
มีใบพัดอยู่ในกล่องด้วย
มันบินได้ <laughs> ไปไงมาไงเนี่ยมีใบพัดออกมาเฉยเลย
มีใบพัดซ่อนอยู่ในกล่องด้วยเหรอ
เอาเฮ้ย <laughs> ผิดคาด หักมุมหน้าดูแล้วเนี่ย
แล้วก็น้องไม่มีวันตายด้วยนะแบบทุบยังไงตียังไงน้องก็ไม่ตายนะ
อย่างนี้ไม่ต้องห่วงของหายเลยนะเนี่ย
แล้วน้องก็วาร์ปตามเราไปทุกที่ด้วยแหละถ้าแบบว่าตามมาหมดนี้ก็แบบงงเลยนะ <laughs> มันเยอะเกินต่อไปนะคะก็จะเป็นตู้ล็อกเกอร์นะคะตู้ล็อกเกอร์ backpack อันนี้ก็เก็บของได้นะ
เฮ้ยตู้เล็กตู้ใหญ่เหมือนพ่อลูกเลย
<laughs> อันนี้ตู้เล็กตู้ใหญ่เป็นพ่อค้าขายของนี่ดูดิมีความรู้สึกเหมือนตู้ล็อกเกอร์มันเดินตามเราได้นะอุ้ยมันวาร์ปตามเลยดูดิ
อ่ะมันไม่เดินเหรอมันมาป่ะเหรอ
มันน่าจะวาร์ปอะนะ
อ๋อตอนแรกนึกว่ามันกระดึงกระดึงไปเอ้ยมันก็เดินอยู่นะนี่ไงลากแล้ว
อ๋อมันเดินกระดึงกระดึงไง
ใช่แล้วแต่เมื่อกี้มันไกลเกินมันเลยวาร์ปเลย
อ๋อ มันกระโดดเหมือนสลามอะเนาะ
ไถมาเลยไถมาเลย
โอเค ผูกไว้กันเลย แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ เอ้ย นี่ก็เป็นถังขยะอีกแบบนึงเนาะ เอ้ย มันมีคนซ่อนอยู่ในนี้ เขาเห็น
เอาเฮ้ยเดี๋ยวแล้วเขาไปทำอะไรข้างใน
นี่ไง มีคนซ่อนอยู่ในถังขยะเหล็กด้วยล่ะ
เดี๋ยวออกมา
เอ้ย เดินตามป่ะ ว้าว เอ้ยเป็นคนเดินตาม
โอ้ ย ขาทะลุด้วย <laughs> ชูแขนด้วย
ขาทะลุถังขยะมาเลย
ไปไงมาไงเนี่ยนายเนี่ย
เก็บของได้นะ แต่บางทีก็แอบตกใจนะใครโผล่ออกมาเนี่ย
มามากลับบ้านดีกว่าพี่เคนพากลับบ้านเองนะ <laughs> อย่าไปเลยกลับมานี่ เฮ้ยตัวนี้ตลกเชียว
พาน้องไปจอดทิ้งไว้ก่อนนะ ต่อไปจะเป็น Animal Backpack นะคะ หรือว่า นี่เลย พวกแบบช้างใช่ปะ
อุ้ยน่ารักจูมันมีหลายลายไหมเป็นชื่อ Animal อ่ะ
อืมมันก็มีแต่ช้างอ่ะ
เอาเหรอ
เฮ้ยเสกมาสามตัวก็มีแต่ช้างนะสี่ตัวก็มีแต่ช้างนะพี่เคน
เห็นชื่อ Animal แล้วก็จะมีหลายแบบ
แต่ว่าเป็นช้างแบบช้าง backpack อะนะเฮ้ยน้องเดินตาม
เอาเฮ้ยดูดิ เดินตามหมดเลย โอ้ยต้นเต็มต้นเตี้ยมเชียว
เฮ้ยดูท่าเดินดิตามุตามีมากเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารักเวอร์
ตุ้ยนุ้ยแล้วก็น้องก็นั่งรอนะ ถ้าเราแบบเดินหนีน้องก็จะเดินตามนะ
โอ้ยน่ารักเกินไปแล้วนี่
อ๋อพี่เคนเอาไปเก็บทั้งโขลงเลย
ดูดิ
มาเป็นโขลงเลย <laughs> เอาเลยพี่เคนไปเก็บไว้ก่อนนะ
อีกนิดนึงจะเปิดสวนสัตว์ได้นะ
โขลงนี้แบบน่ารักอะ่ะ <laughs> แล้วก็ต่อไปนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นเต่าเนาะ น่าจะเป็นเต่า backpack นะคะ นี่เต่าทะเล backpack นี่ดูดิ อ๋อเป็นกระดองเหรอ
เออไม่เห็นมีตัวเต่าเลยอ่ะอ้อม
เอ้ย ต้องเดินต้องเดิน
ไหนอ่ะ
อันนี้น้องหุบหัวอยู่ในกระดอง
เอาเฮ้ย ชนได้ด้วย
เอ้ยน้องกลิ้งได้ เอ้ย น้องม้วนตัวได้พี่เคน
อ๋อน้องซ่อนอยู่ข้างในนี่เอง
อ๋อ น้องม้วนสามร้อยหกสิบองศาเลยเนี่ย เอ้ย ดูดิ
อุ้ยน่ารักเวอร์
เอ้ยน้องวิ่งไปแล้วน้องกิ้งคาโลเลย
น้องตีลังกาแล้วม้วนหน้าหลายตลบ
ได้ม้วนหน้าเดินตามไหมนะดูดิ ไหนดูกระดองเขาดิ ออกสีเหลืองๆเลยนะ
มามาเดี๋ยวลองลากสิ
อันนี้เต่าเขาเดินแบบนี้เหรออ๋อ
นี่ไงเดินแล้ว
น้องก็เดินได้นะ อ๋อ น้องชอบกลิ้งตามพี่เคน
โอ้น่ารักจุง
นี่นี่พี่เคนผูกน้องไว้ก่อน
รุ่นนี้ถ้าจะแข็งแรงนะเนี่ย
ต่อไปนะคะจะเป็นปลาวาฬ backpack ค่ะ อันนี้จะเป็นปลาวาฬพิเศษของเรานะคะ ซึ่งเก็บของในตัวได้เนาะ
อุ้ยเป็นตัวปลาวาฬเลยเหรอมีที่หิ้วบนหัวด้วย
นี่ เหมาะสำหรับลงน้ำนะ เวลาเราจะไปทะลงทะเลอะไรอย่างเงี้ย ให้น้องช่วยเก็บของก็ได้นะ
อย่างนี้ต้องพาไปเที่ยวชายหาดแล้วโอ้โหดูดิเวลามันว่ายอ่ะตัวมันใหญ่ขึ้นด้วยป่ะเนี่ย
เฮ้ย น้องตีลังกาม้วนหน้าด้วยแหละ
<laughs>
ให้น้องว่ายตามด้วยนะดูดิเอ้ย ว่ายกลางอากาศก็ได้หรอ
หางนี่ว่ายใหญ่เลย
เดี๋ยวลองกลิ้งอีกทีดิ โอ้ดูท่าน้องดิท่าสวยมากเลย
เฮ้ยตีลังกาม้วนหลังได้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนไม่ได้พามาเล่นกายกรรมนะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแกงการูค่ะ ก็จะเป็นเจ้าจิงโจ้ backpack นะคะ ตัวนี้มีความพิเศษนะ ช่วยเราสู้กับพวก monster ได้ค่ะ
จริงนี่
เห็นบ้านน้องใส่นวมอ่ะ
โอ้ย two in one เลยเหรอตัวเนี้ย
พร้อมชกอ่ะ พร้อมชกอ่ะ แต่ว่าน้องตีแบบไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็น้องตามเราได้ แล้วก็เก็บของในตัวน้องได้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวก็ให้พี่เคนลอง spawn monster มาตัวนึงนะ
เอาไว้ที่กระเป๋าหน้าท้องปะเนี่ย
เอาเป็นเจ้าฮัตดีมา
นี่เลยมา
เอ้ย เอ้ย น้องต่อย
ต่อยแล้วอุ้ยดูนี่
อู้ต่อยต่อย
อุ้ยกระเป๋าเลื่อนไม่ลดด้วย
อู้อู้ต่อยอุ้ย
โอ้โหยังโหดยังโหดอุ้ยถีบด้วยถีบด้วย
อู้ โอ้ย
ไม่ได้แค่ต่อยนะกระโดดถีบด้วย
อุ้ยแต่ว่าน้องต่อยเบาอ่ะ
อุ้ยน่ารักเวอร์
เอ้ยแต่ว่าน้องก็ชนะนะโอ้ยดิไม่แพ้หมาป่าเลยนะเนี่ย
อย่างนี้ไม่ใช่แค่ช่วยเก็บของนะช่วยเก็บเวลด้วย
แต่ว่าไม่เห็นกระเป๋าน้องหมาป่าเลยเนาะไม่เป็นไรจิงโจ้ก็น่ารักก็แหละแถมช่วยเราสู้ได้อีกต่างหากโอ้สุดยอดไปเลยดูดิแล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น suitcase backpack ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางเนาะกระเป๋าลากเดินทางนะคะ เราจะลอง spawn ดูดิโอ้โหพี่เคนมันคือกระเป๋าเดินทาง
อุ้ยสวยจุง
ซึ่งเก็บของได้แล้วก็เดินตามเราได้
เดี๋ยวเวลาไปเมืองนอกกันแล้ว
อ๋อไม่ต้องเข็นเลยอ่ะดูดิ
โอ้โหระบบเดินตามเลยอ่ะ
<laughs> ระบบติดตามตัว
อย่างนี้ไม่ต้องกลัวหายเลยนะเนี่ย
<laughs> นี่น้องเดินตามไม่หยุดเลยดูดิ
มาเลยมาเลยมาเลยไปอยู่กับพรรคพวกนะ
<laughs> มีที่จับกระเป๋าขึ้นขึ้นลงลงได้ด้วย
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋า backpack snail ค่ะ หรือว่ากระเป๋า backpack ของหอยทากนะคะ เอ้ย มันอยู่ในกระดองอ่ะ แล้วมันก็โผล่หัวออกมาดูดิ
เฮ้ยตลกจังเลยอ่ะเปิดหอยข้างหลังเป็นรูปกระเป๋าแล้วเนี่ย
นายเป็นเพื่อนกับสปอนบ๊อบหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยมาแล้วมาแล้วแกรี่นี่นะเจ้าแกรี่ชัดๆเลย
เอ้ยมันตามมันเดินตามเฮ้ยแกรี่ไอ้เจ้าแกรี่ ไอ้มันน่ารักเนาะ
เสียดายนะแต่ละแบบสะพายหลังไม่ได้อ่ะ
อ๋อถ้าสะพายหลังมันจะแหลกมากเลยนะพี่คิน
มาเร็วมาเร็วเจ้าไข่ทากน้อยมานี่เร็ว
เฮ้ยเขาบอกว่าความต้องการเนี่ยก็คือเขาต้องการให้มันเป็นสัตว์เลี้ยง
แก้มแดงด้วย
คิดดูดิปกติ backpack มันจะไม่มีชีวิตใช่ไหมแต่อันนี้มันมีชีวิตก็คือมันเดินตามเราได้แล้วก็ช่วยงานเราได้เก็บของได้ด้วยนะก็แบบว่าอาจจะเรียกได้ว่าเป็น two หรือว่า three in one ก็ได้เนาะก็โอเคค่ะวันนี้แล้วก็รีวิว mod backpack สัตว์เลี้ยงน่ารักไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบ mod น่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ก็ต้องไปละบายจ้า
บ๊ายบาย